ได้ได้เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอผมต้องสัมภาษณ์กับคนนี้
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆครับยังคงอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับณขณะนี้ครับผมอยู่ที่บูธสุดท้ายของวันนี้ที่ผมจะเดินทางมาสัมภาษณ์แล้วนะครับคือบูธของ อี เอ็ม ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งจะลงในเรื่องของ อี เอ็ม ที่สาขาราชพฤกษ์กันไปนะครับแต่ว่าวันนี้ครับ อี เอ็ม นั้นจัดบูธกันในงาน Motor Expo ด้วยนะครับอยู่ตรงข้ามกับบูธของ Yamaha เลยซึ่งต้องบอกว่าใครที่สนใจในวันนี้กับรถไฟฟ้าดีๆนะครับมาวันนี้คุณจะได้โปรมากมายเลยเพราะว่าทาง อี เอ็ม เองเนี่ยขนมาทุกรุ่นโดยเฉพาะบางรุ่นที่ผมเองไม่ได้ทำการรีวิวเพราะว่าไปที่ราชพฤกษ์ไม่มีนะครับแต่ว่าวันนี้มีมาหมดเลยซึ่งคนที่จะพูดคุยกับผมครับไม่ใช่ใครครับก็คือพี่ซันนั่นเองครับเดี๋ยวเชิญพี่ซันมาก่อนละกันพี่ซันครับเชิญเลยครับพี่
ให้ผมเข้าไปเมื่อไหร่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จอนขอบคุณมากมา
สวัสดีครับ ครับผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าพี่ซันใส่โลโก้ อี เอ็ม ด้วย
ใช่
โอ้นี่ทำพิเศษเลย
ครับ
ถามก่อนเลยเมื่อเช้านี้ลงคลิปไปมีคนสนใจเยอะไหมเกี่ยวกับเรื่องของตัวมิลาโน่
มีคนสนใจเยอะนะแล้วก็มีคนทักเพจมาเยอะเลยนะครับทั้งของ
ครับผม อืม
Facebook ทั้งเราเอง dealer เองเนี่ยมีคนทักเพจมาเยอะเลย
ครับ อ่า
นะครับแล้วเปิดราคาไปแล้วตื่นเต้น
โอเคเรื่องราคาเดี๋ยวว่ากันเพราะเนื่องจากว่าเรายัง ยังแง้มไว้ก่อนปิดปิดไว้ก่อนแต่หลายๆคนเขารู้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
รู้ว่าวันนี้ที่พี่ซันบอกว่ามีเรื่องของโปรโมชั่นเยอะจริงๆ
อืม
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงนะ
จริงครับ
มีคนอยากได้
อ่า
อย่างผมเองก็อยากได้แต่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วกัน
<laughs> ได้ได้
รุ่นที่อยู่ด้านหน้าของเรานี่คือรุ่นอะไร
ครับรุ่นตัวนี้ก็คือตัว Legend Pro นะครับ
ครับผม
Legend Pro เนี่ยเป็นตัว Product Champion ของเราอยู่แล้วนะครับที่ขายดีที่สุดนะครับขายดีเพราะว่ารูปลักษณ์เลย
อือฮึ อืม อืม
รูปลักษณ์ตัวมันเลย
อืม อ่าโอเคต่อเลยครับอ่าครับผม
พูดต่อได้เลยนะโอเคก็คือมันเป็น Legend Pro ตัวเนี้ยนะครับก็เป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับลูกค้าเนี่ยชอบเพราะว่ารูปลักษณ์หน้าตาของมัน
อ่า
สมรรถนะของมันนะครับเอาใช้งานได้ทั่วไปนะครับแบตเตอรี่สามารถยกไปชาร์จที่คอนโดได้
ครับ อืม
ไม่ต้องไม่ต้องเอ่อถ้าเกิดอยู่หอก็ยกขึ้นไปได้นะครับ
คือง่ายๆเลยว่าไม่ต้องลากสายมาจิ้มที่รถ
อ่า
คุณยกกล่องของเขาไปแล้วก็ไปจิ้มชาร์จได้เลยอ่าโอเค
ใช่ ใช่นะครับแล้วก็สมรรถนะก็คือความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เพียงพอกับการใช้งานในตัวเมืองนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ยกขึ้นไปบนหอได้เหมาะกับคนที่ใช้อยู่ในตัวเมืองอยู่แล้ว
ครับผม นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นธงที่ทาง อี เอ็ม เองเนี่ยบอกว่าขายดีมาก
ใช่
เพราะเนื่องจากราคา
เพราะเนื่องจากว่ารูปแบบ
อ่ารูปแบบรูปทรง
สวย รูปทรงสวย
เราเราไม่กล้าเถียงหรอกว่าเราไปก๊อปปี้หรือว่าเราไปอ่าเขาเรียกว่าเอาแรงบันดาลใจมาจากเวสป้าเพราะพี่
อ่าเรียกว่า
พี่ซันเองก็คือกล้าพูดอยู่แล้วว่ามันก็คือเหมือนเวสป้านั่นแหละถูกไหมล่ะ
แรงบันดาลใจใช่
แต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของสมรรถนะ พี่ซันบอกว่ามันใกล้เคียงรถสันดาปรถน้ำมัน
ใช่ครับ
ขี่ดี
ขี่ดี
เพราะผมก็ไปลองมาแล้วเหมือนกันมันก็ดี
ครับ อ่า
และราคาเร้าใจ
อ่าราคาถือว่าเป็นมิตรใช่ไหมไม่ใช่อะไรนะ
อ่า ไม่ใช่มิจฉาชีพ
ไม่ใช่อาชีพเป็นมิตรอ่า
มิตรจริงๆ ตอนนั้นเราคุยกันว่ามา Motor Expo ให้ดูราคาให้ดีๆวันนี้
ใช่ครับ ราคาตัวตัวเนี้ยสี่ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท
สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท
ครับ
โอ้โหมีเศษด้วย
โปรโมชั่น โปรโมชั่นในงาน Motor Expo เนี่ย
ครับ
คนละครึ่ง plus คูณสาม
อ่าฮะ
แปลว่าเราช่วยยอดจะยอดยอดผ่อนสามเดือน
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่
ช่วยยอดจัด สาม เดือน ฉะนั้นสมมุติว่า สาม เดือนเนี่ย ยอดจัดเดือนละ สองพัน
อ่าเดือนสองพันผมช่วยพันหนึ่งสามเดือน
อ่า สาม เดือน
อ่าผมช่วยสามพันใช่
เหรอ ช่วย สามพันเลย
ช่วยสามพันเลย
ก็ถือว่าตีง่ายๆเลยเป็นการลดส่วนส่วนของการผ่อนกันไป สาม เดือนแรกเลยอ่า
ใช่ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย อี วี สามจุดศูนย์
โอเค
ครั้งเนี้ยแล้วก็เป็นเรียกว่าโปรสุดท้ายของปีนี้เนี่ยเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาที่เชิญชวนมาที่ Motor Expo
โอเค
นะครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้มา Motor Expo dealer หรือว่าตัวแทนของทาง
อืม อ่า
อี เอ็ม ทั่วประเทศ โปรนี้เหมือนกันไหม
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันคุณอยู่เชียงใหม่ก็ได้เหมือนกัน
เหมือนกันนะ อ่ะโอเค
นะครับ
จบไป ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆ ก็คงจะเห็นว่าวันนั้นน่ะเราไม่ได้โชว์หลายๆสี แต่ว่าวันนี้มีครบทุกสีเลยนะครับ
ครับ มีครบทุกสีครับ
นี่คือรุ่น Regent Pro ใช่ไหม
ใช่ใช่ Regen Pro
สี่หมื่น กว่าบาท
สี่หมื่นกว่าบาทสี่หมื่นกลาง
มีทะเบียน
มีทะเบียนแน่นอน
แบตสามารถยกไปชาร์จได้
ครับ
ล้อ สิบสอง นิ้ว
ครับ
ระบบเบรกเป็นดิสเบรก
อ่า ซี บีเอส
ซี บีเอส
ใช่
ผมพูดถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ผมเป็นพนักงานขายได้แล้วนะ
อ่าผมว่า
<laughs> และผมผมแอบเหลือบเห็นอีกอย่างหนึ่ง
มี อ่า
วันนี้เนี่ยพี่ซันเอารถที่เป็นตัว Regent Pro
เป็นรถแต่ง
เป็นรถแต่ง
ใช่
มีคอนเซปต์ยังไงไหม
คือเนื่องจากว่าเราเห็นแล้วเนี่ยว่าลูกค้าเนี่ยชอบแต่ง
อืม
ลูกค้าชอบแต่งนะเราเนี่ยก็เลยแต่งให้ลูกค้าก่อนให้เขาดูก่อนเลยว่าคอนเซปต์ของเราเนี่ยสำหรับการแต่งเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับผม อ่า
นะครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดู
จะได้ไม่เสียเวลานะครับ
นะครับ
มันคือ Regent Pro เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Regent Pro ที่มีการตกแต่งแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้แรงบันดาลใจอีกเนาะจากรถน้ำมันนะครับว่าเขาแต่งยังไง
อ่าฮะ อ่า
เราได้รับแรงบันดาลใจจากเขานะครับ
อารมณ์คือน้ำมันแต่งยังไง ฉันก็เป็นไฟฟ้าฉันก็แต่งได้
แต่งได้
แลกเป็นของที่บอแต่งแล้วตรงรุ่นไม่ต้องแปลงอะไร
ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับ
โอ้แจ๋ว
เน้นเปิดออกมา
มีอะไรบ้าง อ่า เปิด เปิดไฟมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
นะเพราะจะเห็นว่าแต่งไฟก่อนเลยนะ
อ๋อ แต่งไฟก่อน
ไฟเนี่ยก็จะเห็นว่าไฟนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับตรงกลาง
ไฟ อาร์ จี บี อันนี้สามารถเลือกได้ไหม
เลื่อนไม่ได้มันจะ
เลือกไม่ได้
มันจะวิ่งไปเรื่อย
โอเค เป็นแรนดอม
วิ่งไปเรื่อยๆ แรนดอม
โอเค
แล้วก็ไฟเลี้ยว
อันนี้ อันนี้ไฟเลี้ยวก็เปลี่ยน
ไปเห็นครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นแถบเหมือนรถรถไฟฟ้าน้ำไฟฟ้าสี่ล้อเลยสวยๆเลย
โอเค อันนี้คือตรงรุ่นแน่นอน
ตรงรุ่นแน่นอนไม่ต้องแปลง
มีขายไหมอะพี่สัน
มีขายมีขายมีขาย
มีขายโอเคแจ๋ว
ต้องทำมาแล้วต้องต้องให้ลูกค้าเขาเออได้ทันทีเลยนะ
โอเค อันนี้พูดง่ายๆคือเป็นของแต่งตรงรุ่นของ Regent Pro นะครับ
ครับ
ชุดไฟหมดไปมีอะไรต่อ
มีต่อก็คือตรงนี้มีโช้คเนาะโช้คหน้านะครับแล้วก็จานดิสนะครับแล้วก็ล้อ
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมเหลือบไปรถปกติ Regent Pro ทั่วๆไปมันเป็นโช้คอัพ upside down แต่อันนี้คือยังไงเนี่ย
ครับ
อ่า เป็น upside down เอ้ยโทษโทษที
อ่า
เดิมๆ มันเป็น telescopic
ครับใช่
เดิมๆก็คือเป็นโช้คอัพปกติ แต่อันนี้คือใส่เป็น
ใช่
upside down แล้ว
ครับ
มี sub tank ด้วย
มีรับแทงให้ด้วย
ตรงรุ่น
ตรงรุ่น
โอ้เบรกก็เปลี่ยน
เบรกเปลี่ยน
โอ้ฉะนั้นก็คือมันสามารถที่จะแต่งได้เหมือนรถน้ำมันเลย
ใช่ใช่แต่งได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเป็น
อืม
part ที่เขาแต่งเหมือนรถน้ำมันเลยส่วนไฟเนี่ยโอเคก็ต้องเราทำให้
ครับผม ตามรุ่นว่าอย่างนั้น
พร้อมตามรุ่นเลยนะครับ
อันนี้ก็คือแนะนำได้ว่าจะใส่รุ่นไหนอย่างไร
ใช่เขาจะเปลี่ยนสีก็ได้เขาอยากจะได้สีของเขาสีม่วงสีอะไรทำได้หมด
อ๋อ โอเค ก็เป็นไอเดียที่ดีรถสี่หมื่นกว่าบาท
ครับ
สามารถจะเอาของแต่งเอามาใส่ให้มันหล่อมากกว่าเดิมได้อีก
ใช่
มีอะไรอีกไหมพี่ซานคันนี้
มีก็มีไฟหลังเนาะ
อ่ะไฟหลังมีอีก
ไฟหลังเนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือ
โอ้ ไฟหลังเฟี้ยว ไฟหลังเนี่ยบอกเลยว่าถอดแบบมาจากเวสป้า ที่เป็นของอิตาลี
<laughs> ดีนะเขาไม่อยู่ในงานแล้วเนี่ยไม่งั้นเนี่ยนะ
เออ โอ้โหโหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้ก็เป็นไฟแต่ง ไฟเลี้ยวไฟแต่ง
ไฟแต่งเหมือนกันครับ
ไฟไฟเบรก ไฟหลังก็เป็นไฟแต่ง
ใช่ครับ แล้วก็เวลาเบรกเนี่ยมันจะเป็นสีนะมันจะเป็นกระพริบนะ
อ่าเป็นสีแดง โอ้เฟี้ยว
อ่า ทำให้
เอางี้ที่พี่ซันโชว์เนี่ยมีของแต่งขายใช่ไหมถามก่อน
มีของแต่งขายมีของแต่งขายอ่า
มีนะ ก็คือ dealer เตรียมตัวรับด้วยนะ เพราะว่ามันแต่งได้
ครับ อ่า
หมดย่างหมดย่าง
หมดแล้วนะ
หมดแล้วนะ
สำหรับตัวนี้
มีเบรก
จริงๆแล้วบางทีอ๋อลืมลืมลืมกระจกลืมกระจก
มีมี อ่ากระจกกระจกก็สามารถเอากระจกของรถน้ำมันมาใส่ได้เพราะว่าเกลียวเหมือนกัน
กระจก เกี่ยวเหมือนกันครับ
โอเค ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของเจ้าตัวรถที่งงงอยู่จดทะเบียนได้ สี่หมื่น กว่าบาท ให้มันดูแล้วหล่อมากขึ้น
อ่า ขับไปแล้วสาวสาว
สาวสาวกรี๊ด
สาว สาวชอบอ่ะอืม
สาวสาวชอบสาวกรี๊ดเพราะว่าไปเหยียบเท้าเขา
สาวชอบสาวชอบ
<laughs> ล้อเล่นนะครับ ต่อดีกว่าพี่ซัน ผมเห็น
อ่า
โซนนี้
ครับ
มันมันเป็นเรื่องของตัว Legend Pro
ก็จะเป็น Retro Classic นะกลุ่ม
อ่า
Retro Classic นะครับ
อ่ามันมีอะไรอีกไหม
มันก็จะมี Legend รุ่นแรก
อ๋อ รุ่นแรกอยู่ไหนครับ
เนี่ยตรงนี้ครับเชิญนะ
อ๋อ โอเค
Legend รุ่นแรกของเราเนี่ยก็จะมี เรียกว่า Legend Gen สอง สิบนิ้วนะครับ
ต้องบอกก่อนว่า Legend Pro เนี่ยเป็นตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าล้อ สิบสอง นิ้ว แต่พอเป็น Legend ตัวแรกรุ่นแรกที่อันนี้เป็นเวอร์ชันสอง แล้วเป็นล้อ
ครับ
สิบ นิ้ว
แล้วสิบนิ้วครับ
แล้วก็ราคาย่อมเยาวกว่า
แล้วเริ่มกว่านะครับก็อยู่ที่สามหมื่นห้าพัน
วันนี้อยู่เท่าไหร่
สามหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบในงานนะในงาน
พี่จำราคาได้ยังไง
ก็ต้อง
สามหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ ทำไมไม่ สามหมื่นห้าพัน ไปเลยจบๆ หรือไม่ก็สามหมื่นหกพัน
มัน
ไปเลย มันเป็นส่วนลดของของรัฐบาลอ่าโอเค
มันเป็นส่วนลดภาครัฐมันก็เลยต้องจำครับมันเลยต้องจำ
สามหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท และโปรของ Motor Expo สำหรับอีเอ็ม
แน่นอนก็คนละครึ่ง plus เหมือนกัน
สามเดือนแรก
สามเดือนแรก
อ่า
แล้วก็เออเรื่องของแถมนะเรามีของแถมเป็นกระเป๋าเหมือน
ช่วยผ่อน อ่า
รับแรงบันดาลใจเหมือนแล้วก็คือเป็น
อ่าฮะ
กระเป๋าที่อยู่ไว้ตรงเก๊ะด้านหน้าครับ
อ๋อ คือสามารถที่จะใส่ได้เลยแถมให้ด้วย
ใส่ได้เลยเป็นตรงตรงกับรุ่นเลย
โอเค
นะครับแถมให้ทุกคันที่อยู่ที่ซื้อในงาน
อาตีง่ายๆเลย สามหมื่น กว่าบาทที่เราเคยซื้อสำหรับเจ้า Legend นะครับ ล้อ สิบ นิ้วก็มีส่วนลดของทางนี้
ครับ
อี เอ็ม จัดให้อีก
อืม
เป็น สาม เดือนแรกลดไปอีก คือลดให้อีกพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง
ครับ
โปะให้
อ่า
อ่า ตามนั้น
ถ้ารุ่นนี้ยอดจัดอาจจะเหลือ พันพันสี่ร้อยบาทประมาณพันสี่ร้อยบาทถ้าเกิดดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
ถ้าเกิดเขาพันสี่ร้อยบาทผมก็ช่วยเขาเจ็ดร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว ผ่อนเดือนละพันสี่เหรอ
พันสี่
โคตรถูก
ใช่
ถูกมากกี่กี่กี่ปีเนี่ยห้าปี
อ่านี่สามสิบหกงวดสามปี
สามปีเองพันสี่ร้อยบาท
พันสี่ร้อยบาท
ซื้อไปจากตลาดยังคุ้มเลยเพราะว่ามันจดทะเบียนได้นะจ๊ะ
ใช่ออกถนนก็ได้อยู่ในซอยก็ได้ไม่ต้องกังวล
อ่า คุ้มมากคุ้มมาก
ครับ แล้วก็ไม่ต้องวิ่งไปปั๊มน้ำมันเลยชาร์จไฟที่บ้าน
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
อ่ะนี่ก็รีเจนล้อสิบนิ้วมีอะไรต่อครับพี่ซันครับ
โอเค มีอีกตัวหนึ่งครับ เรียกว่าอี
อ้าว
เอ็ม Enzo
อี เอ็ม Enzo เอ๊ะคันนี้ผมไม่ได้เห็นที่โชว์รูมราชพฤกษ์
ใช่เพราะว่าคันนี้เนี่ยเรียกว่าเหลือแค่สองสีละ
ใช่ไหมไม่มี อ๋อเหรอ
ขายดีเหลือแค่สองสีละ
อี เอ็ม Enzo ขอสเปคก่อนเลยเพราะว่าไม่ทราบ
Enzo สามพัน วัตต์
สามพัน วัตต์
มอเตอร์ สามพัน วัตต์นะครับความเร็วสูงสุด
ครับผม
แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าอันนี้แรงขึ้นมาแล้ววิ่งได้แปดสิบแล้ว
นะครับ อันนี้แรงขึ้นมาละ อ่าแล้วก็ขนาดก็ใหญ่ขึ้นนะครับ
อ่าฮะ คือยาวขึ้น
ยาวขึ้นนั่งได้ เอ่อนั่งได้สองคนสามคนได้นะครับ
อ่านั่งได้ทุกอย่างได้หมดแล้วก็ ขออนุญาตดูจอน่าจะเป็น แอล ซี ดี ใช่ไหม
แอล ซี ดี แอล ซีดี
อ่าเป็น แอล ซี ดี นะครับแล้วก็ตัวของ เบาะ เปิดคัทเอาท์ปึ๊บเปิดมา แอล ซี ดี
แอล ซี ดี
พอมันเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นล้อสิบสองนิ้วเจ้า Enzo ราคาเท่าไหร่
ราคาราคาตอนนี้นะ
ครับผม
ตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้ว
โอ้ยเราก็นึกว่าคือขึ้นห้า
ในงานนะในงานนี้
เฉพาะราคาในงานสี่หมื่น
ใช่มีจำนวนจำกัดด้วยไม่กี่คัน
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ใช่
ตีกลมๆก็คือ ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น แต่จำนวนจำกัดเฉพาะในงานเท่านั้น
จำนวนจำกัดจำนวนงานเท่านั้นก็เรียกว่าเป็นหลักสิบอะ
โอเค
หลักสิบ
อ่ะตีกลมๆคือ ห้าหมื่น กับรถที่วิ่งได้เท่าไหร่แปดสิบ
แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าอันนี้คือแปดสิบแล้วระยะทางในการวิ่ง
ประมาณแปดสิบกิโลถึงหนึ่งร้อยกิโลต่อหนึ่งการชาร์จหนึ่งครั้งแล้วแต่
โอ้
speed ที่เราวิ่ง
โอเค
นะครับ
ก็ถือว่าโอเค
ถือว่าโอเคครับแต่ว่าก็คืออ่านเรามีสต็อกเหลือน้อยละเรามาทำโปรโมชั่นพิเศษในงาน
อืม
Motor Expo
ผมแอบเหลือบไปดูนะครับเห็นราคาตอนแรกเนี่ยตั้งเอาไว้ หกหมื่นหกพัน นะ
อ่านั่นคือราคาตั้งนะแต่โปรโมชั่นในงาน
เออแต่นี่ นี่คือเหลือแค่ ห้าหมื่น น่ะ
ห้าหมื่น
ถูกมาก
ถูกถูก
ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ราคาถูกแล้วก็
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วก็
หมดก็คือหมดอะว่าอย่างนั้นดีกว่า
หมดแล้วใช่
อ่ะต่อจาก Enzo เสร็จไปไหนต่อดี
ต่อ ไปที่มิลานโน่เลยครับ
มามิลานโน่เลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโทษที
ไปไปไหนต่อ
ไปตรงนั้นไปไปที่ Grab นะ
อ่าอ่ามา อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ผมไม่เห็นที่ศูนย์ราชพฤกษ์เหมือนกันแต่ผมแอบเหลือบไปเห็นที่กมห้า
ครับ ใช่ครับ กมหก
กมหก
เรามีกมหกเนาะ
มันคือรถ
รุ่นนี้จอดเพียบเลยอยู่หลังอยู่ใต้ถุนเนาะเพียบ
ต้องต้องถามอย่างนี้คำว่าจอดเพียบนี่คือทำไมค้างสต็อกหรือว่า
ไม่ใช่รอส่ง
อ่ารอส่งนะ
รอส่ง
เหตุผลที่มีคำว่ารอส่งเพราะว่ารุ่นนี้คืออะไรครับ
รุ่นนี้เนี่ยคือเป็นรุ่นที่ อึดถึกทน วิ่งได้ระยะไกลสองร้อยกิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จหนึ่งครั้ง
อืม เท่าไหร่นะ
สองร้อยกิโลเมตร
สองร้อยกิโลเมตร
ใช่
พูดเป็นเล่น
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง
สองร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเว้ยโอ้โห
ครับ
ความเร็วสูงสุด
ความเร็วสูงสุด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อาตีกลมๆคือเก้าสิบได้
เก้าสิบใช่
แบกของได้
เนี่ยแฟนคลับไรเดอร์เลยนะ
อืม
ไรเดอร์เนี่ยซื้อไปเขาสามารถวิ่งได้ทั้งวันไม่ต้องชาร์จไปชาร์จที่บ้านโอ้เขาประหยัดค่าน้ำมันไปเยอะมาก
ครับ อ่าแน่นอนสิ
ใช่
สองร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ต่อหนึ่งการชาร์จหนึ่งครั้งอืม
อาตีกลมๆไปแล้วกันถ้าเกิดว่าขับโหดๆขี่โหดบิดแทบตายจะเป็นแบบมิดหมดปอกผมว่าร้อย
อ่า
ร้อยสี่สิบต้องมีให้เห็น
โอ้ผมเห็นจับ จี พี เอส เขาเนี่ย
อ่า
วันๆเนี่ยเขาวิ่งกันสองร้อย สองร้อยหกสิบเลยนะพวกเนี้ยต่อวันนะ
เหรอ โอ้แม่เจ้าอันนี้เขาไม่ได้พูดเล่นนะเพราะเขาคือเจ้าพ่อแก๊ปในการทำรถรุ่นนี้เอามาให้บรรดาหนุ่มๆสาวๆแก๊ปเขาขี่กัน
ไม่ได้พูดจริงพูดจริง อ่ะ ใช่
นะครับ ข้อดีของเขาอีกนอกจากในเรื่องของเอ่อความเร็วที่ได้ความประหยัดที่ได้มีอะไรอีกครับ
ความประหยัดนะอืม ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยทำ rack ไว้เหมาะสมกับ ได้ทั้งสไลด์ก็ได้คือบางทีเนี่ยเราเห็นไรเดอร์เนี่ยบางทีก็ไปสองคนเนาะ
อ๋อ อ่า
เขาก็ไปสองคนได้
อืม
หรือบางทีเนี่ยเขาไปคนเดียวก็
เลื่อนมาให้
นี่เป็น
balance มันอยู่ที่ด้านหลังของเรา
ถูกต้องใช่ครับ
จะพิงก็ได้หรือว่าจะต้องการรถเลี้ยวง่ายๆหน่อย
จะพิงก็ได้ อ่า
ซึ่งอันนี้คือแถมให้เลยเหรอโอ้แจ๋ว
แถมให้เลย แถมให้เลยนะครับ
พอดีกับกล่องแก๊ปนะฮะดูจากทรงแล้ว
ใช่
วางพอดีเป๊ะเลย
ก็ทำมาเพื่อเขาโดยเฉพาะนะครับ
อ่ะขออนุญาตเปิดนิดนึงครับเพราะว่ารุ่นนี้ผมไม่เคยเห็น
ครับ อ๋อนี่ที่ชาร์จใหญ่มาก
โหที่ชาร์จ จิ้มเสียบ
จิ้มเสียบกับไฟบ้านก็ได้นะครับหรือจะ
อ๋อ
มีไปปั๊มก็ได้เราจะมีหัวแปลงให้ครับไปชาร์จที่ปั๊ม
เป็นหัวแปลงเป็นโอเอ่อเขาเรียกอะไรนะหัวไททู
ไททูไททู
จิ้มได้เลย
จิ้มได้เลยแล้วก็คุณก็จ่ายตังค์จ่ายตังค่าชาร์จที่ที่แอป
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นคือรุ่นอื่นเนี่ยตัวของกล่อง box ของตัวมอเตอร์มันเอาออกได้แต่เจ้านี่คือไม่เห็นมีพื้นที่เลย
อืม อันนี้เนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันหนักมากประมาณห้าสิบกิโล
ครับผม ห้าสิบโล
เราก็เลยปิดไปเลย
เพราะมันเป็น long range
เป็น long range มันประมาณเจ็ดจุดสอง
อ่า
กิโลวัตต์ ก็เทียบเท่า plug-in hybrid คันเล็กๆคันหนึ่งเลยนะ
โอ้โห
แบตเตอรี่มันใหญ่มาก
ไซส์นี่คือเท่ากับพวกแบบ ซี อาร์ แซด เลยอะ
อ่า
รถยนต์อะ
เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะโอ้แจ๋วมากแจ๋วมากอ่ะอันนั้นเราคงจะต้องบอกว่ามันเป็นข้อเขาเรียกว่าข้อที่เป็นข้อจำกัดของกรณีที่ว่าเราใช้แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆแต่ถามว่าจะเอาออกได้ไหมก็เอาออกได้แต่คุณต้องใช้คนหน่อย
อืม ก็ออกได้ ก็ต้องใช้ผู้ชายสักสองคนอย่างต่ำ
เพราะมันห้าสิบโล
ห้าสิบโลครับ
โอเค
เพราะฉะนั้น
เอาพูดมาตั้งเยอะแยะแล้วครับพี่สันครับ
ครับ
ราคาเป็นยังไงครับ
ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับ
เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทแต่วันนี้คือ
ครับ
Motor Expo
แน่นอนเราก็มีโปรโปรคนละครึ่งคลาสเหมือนกันแต่อันเนี้ยอันเนี้ยผมต้อง
อ่า
support เยอะหน่อยเพราะว่า
อืม
ต่อต่อหนึ่งงวดเนี่ยสาม สามพันบาท
สามพันบาท
ต่องวด
ครับผม
ถ้าสามสิบหกงวดนะ
อือหือ
ก็แปลว่าผม support สี่พันห้าร้อย สามเดือน
สี่พันห้าสามเดือน
เดือนละพันห้าร้อย
อ๋อพันห้าพันห้าพันห้า
เดือนละพันห้าคูณสามอืม
ก็คือจ่ายให้อีกสี่พันห้า
ใช่
กรณีผ่อน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าพวกซื้อสดอ่ะ
พวกซื้อสดก็เราก็ให้ส่วนลดเลย
ก็คือไอ้สี่พันห้าเมื่อกี้นี้คือลดไปเลย
ลดไปเลย
อ่าโอเค
ลดไปเลยในงานนะในงาน
เฉพาะในงานนะถึงวันที่สิบธันวาคมนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองแล้วว่ามันใช้งานได้จริงสำหรับคนที่ส่งของส่งอาหาร
อืม อืม
ขับทุกวันขับตลอดเวลาเพราะว่าแบตมันใหญ่มาก
ใช่แบบมันใหญ่มาก
สองร้อยโลวิ่งได้
ใช่ครับคนที่เอาไปส่งของส่งอะไรเนี่ยอันนี้เหมาะมากนะครับเพราะว่าเขาปกติเนี่ยเขาวิ่งทั้งวันเนี่ยเขาจ่ายค่าน้ำมันสองร้อยนะ
สบายๆ อ่าใช่
ก็ยี่สิบวันก็สี่พันบาท
อันนี้ถ้าเกิดว่าตีแบบบัญญัติยางที่พี่ซันคิดเก่งๆ
อ่า
จิ้มครั้งหนึ่งเนี่ยเต็มๆเลยเนี่ย ประมาณกี่บาท
ยี่สิบแปดบาท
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 จากสองร้อยเหลือแค่ยี่สิบแปดบาทก็คิดดูแล้วกันว่าประหยัดขนาดไหนหักลบเอาเองแล้วกันกับส่วนที่อาจจะจ่ายเพิ่มเติมกว่าลดน้ำมันนิดหน่อยถ
ครับ อ่า ใชู่
กไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณได้เยอะกว่านะ
แล้วก็มีคนเนี่ยขับเนี่ยคันเนี้ยขับมาหนึ่งปีอ่ะให้ทาให้ดาให้ทายว่าได้กี่
หนึ่งปีเหรอ
เออ
สองแสนนะ
อ่า
ได้ไหม
ได้
<laughs> โอเค
เราก็สัมภาษณ์เขาแล้วว่าเป็นไงเขาบอกโหเนี่ยคุ้มมากแล้วอึดถึกทน
โอเค
คุ้มแล้วช่วงล่างอะไรพวกนี้มันแข็งแรง
โอเค
เหมาะกับ commercial จริงๆ
commercial
commercial
โอเค อาตามนั้นรุ่นนี้คือชื่อรุ่นว่า
Owen
Owen
Long Range
Long Range เอาแบบเป็นแบบเหมือนกับเทสลา Long Range เลยโอเค
ใช่
ต่อเลยครับ
ต่อมาครับก็คือรุ่นที่ คุณจร
ผมมีอยู่
มีอยู่นะ
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่ซันมีขายด้วยเหรอหรือว่ายังไง
อีเอ็ม Carless มีขายมีขายมีขาย ก็เอาไปติดเอาไปติดที่ร้านคุณหรือว่า คอนโดคอนโดหอพักได้นะครับ
อันนี้คือเป็น fast charge หรือว่าเป็นอะไร
เป็นแล้วแต่แล้วแต่ที่ชาร์จเพราะอันเนี้ยใช้ได้ทุกรุ่น
อ๋อ อ่าฮะ
ก็คือเสียบปลั๊ก ใช้ได้ทุกรุ่น
โอเค
แล้วก็เหตุผลที่มีสแกนเนอร์เพราะว่าเก็บตังค์เขา
เก็บตังค์เขาอ๋อ
เก็บตังค์เก็บตังค์คนที่มาชาร์จ
โอเค
แล้วแต่คุณจะตั้งว่าจะเก็บเท่าไหร่
โอเค
นะครับแนะนำก็สิบบาท
โอเค
แต่ถ้าเกิดมีการแข่งขันสูงก็อาจจะเหลือ เจ็ดแปด บาทได้
ก็น่าจะประมาณสองกิโลวัตต์
สามกิโลวัตต์
สามกิโลวัตต์ก็ถือว่าใหญ่อยู่ใช้ได้อยู่ตู้เท่าไหร่ครับ
สามกิโลวัตต์ ตู้ละ หกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อย ราคาไม่แพงนะ
ครับ
สามกิโลวัตต์ หกพันห้าร้อย ก็ไม่ไม่เท่าไหร่
ก็ก็ใช้สำหรับพวกมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับ
อ่าอ่าใช้งานได้นะครับอ่ะต่อครับรุ่นนี้ผมใช้อยู่นะครับ
ตัว
น้องเล็กสุดนะฮะ
คาเลสนะ
คุ้มค่าสุดนะฮะมีโปรอะไรบ้าง
โอ้ตอนเนี้ย พูดไปแล้วเดี๋ยวคุณตกใจ
อ่าผมซื้อมา สามหมื่นสามพัน อ่ะผมจำได้เลย
อ่าโอเคยังเท่าเดิมอยู่ สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ
อ่าโอเค
ยังเท่าเดิมอยู่
โอเค สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบหรือเปล่า
สามร้อยสี่สิบ
โอ้โหอ่ามันเหมือนเหมือนกันแหละ
อ่าเนาะ
แล้วมางาน Motor Expo อี เอ็มให้ยังไง
แน่นอนก็เหมือนเดิมคนละครึ่ง plus เนาะ
คนละครึ่ง plus ก็คือ
แล้วก็มีของแถมให้
คือต้องบอกก่อนว่ารถราคา สามหมื่น กว่าบาท คันนี้จดทะเบียนได้นะครับ และผ่อนได้ด้วย
ครับ
และก็ราคาแค่นี้ผ่อนเดือนละประมาณกี่บาทพันกว่าบาท
พันพันนิดนิด
พันนิดนิด
พันสองพันสามละ
อืม
พันสองพันสาม
คุ้มค่าไหมล่ะ ก็จะมีโปรให้สำหรับการช่วย สาม เดือนอีกประมาณ สามพัน
อ่าประมาณสามพันถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมสามพัน อ่า คุ้มค่า จบหมดยังหมดครบครบรุ่นยัง
เอาเฮ้ยสุดท้าย
ครับผม อ่ะพี่ซันพี่ซันพาไปเลย
สุดท้ายนี้ไฮไลท์เรา พาไปเลยนะ
เจ้าบ้านพาไปเลย อ่านี่ก็เรื่องของรถไฟฟ้าเนาะเป็นการปิดท้ายของคลิปของวันนี้นะครับ
ครับ
งาน Motor Expo รุ่นนี้คือรุ่นที่ผมเอาไปรีวิว
ถูกต้องครับก็มีสองสีให้เห็นจริงๆแล้ววันนั้นรีวิวสีขาวอันนี้คือสีดำนะครับสีดำเทานะครับ
เรียกว่าเรียกว่าเทาดำดีกว่า
เออเทาดำใช่เทาดำเทาดำ
เทาดำ ขาวมุก
ขาวมุก
เทาดำกับตัวของ อี เอ็ม Milano
ครับ
โอเค วันนั้นไปลองมาแล้วมันดีทุกอย่างเลยแต่ไม่รู้อย่างเดียวว่าราคาดีหรือเปล่า
อืม อ่าโอเคก็ถ้าเกิดท่านใด ดูเรื่องของข่าวของ อี เอ็ม เนี่ยก็จะพบแล้วว่าตอน สิบโมงเนี่ยผมประกาศราคาไปแล้ว ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ครับ
อู้ราคาก็แบบไม่ได้หนีเอนโซเลยดิ
ไม่หนีครับไม่หนี
ห้าเก้าเก้าก็ตีเป็น หกหมื่น แล้วกันกลมๆ
อ่าหกหมื่นครับหกหมื่นทอนร้อย
โอเค หกหมื่นทอนร้อย เรามาย้อนความจำกันนิดนึงว่านี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทาง
ครับ
อี เอ็ม เขา แล้วเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาพัฒนามาบอกว่าโคตรดี มีอะไรบ้างนะครับพี่ซัน
ครับหนึ่งก็คือมอเตอร์ สี่พัน วัตต์นะครับ
อ่าฮะ
ความเร็วสูงสุดที่ลองวันนั้น เก้าสิบ
เก้าสิบ สบายสบาย
แล้วผมเห็นคุณขับมุดมากเลยเก่งมากเลย
อ่านั่นแหละ ไปแอบดูอีกในคลิปใช่ไหม
เออผมนึกที่ผมคุณขับมุดมากเลยต้องบอกว่าเก่งมากเลยแล้วก็แน่นอนก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันเนาะใช้มือถือเปิดปิดเครื่องได้นะครับ
<laughs> ครับผมโอเค อืม อืม
แล้วก็ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มา สามกิโลวัตต์
ครับผม
เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบสี่ แอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบ
อ่าฮะ
เอ็ม เอ็น ซี ให้พลังงานได้เยอะ
ถอดได้ไหม ยก
นอนได้แต่ว่าก็อาจจะหนักนิดๆแต่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผู้ชายยกได้แน่
ยกได้ โอเคยกชาร์จได้อ่า อ่าไม่เป็นไรผู้หญิงมีแฟนไม่ว่ากัน โอเค
<laughs>
ระบบเบรกล่ะ
ระบบเบรกเอ่อดิสเบรก ซีบีเอสหน้าหลัง
ครับผม เป็นดิสเบรก ซี บี เอสหน้าหลัง
อ่าดิโทษทีนะดิสเบรกหน้าหลังมี ซีบี
อ่า
เอส อ่า
ดิสเบรกอาจจะเป็นเป็นดิสเบรกหน้าและหลังแต่ว่ามีระบบ
ครับ
ซี บี เอส เข้ามาควบคุมทำให้ปลอดภัยมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
หน้าจอ
หน้าจอก็เป็น full full screen L L เรียกว่าอะไร C L L E L C D
แอล ซี ดีโอเค
อ่า
ในราคาประมาณ
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ก็ตีกลมๆคือ หกหมื่น แล้วกัน
หกหมื่นครับ
มันต้องมีโปร
มีโปรแน่นอนก็คือโปรคนละครึ่งนะครับของของคนละครึ่งก็
ยังไงครับ อ่าฮะ
apply กับตัวนี้เช่นกัน
โอเค
ครับ
คนละครึ่งในราคา หกหมื่น จะมีอะไรแบบดีดักให้มันแบบดูหล่อๆไหม
อ๋อแล้วเราก็มีแล้วเราก็มีของแถมอีกว่าถ้าคุณซื้อภายในงานเนี่ยเราจะแถม
ครับผม
shield นะครับ แถม shield แล้วก็มีพนักพิงหลังถ้าคุณจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่ามันมีรูเตรียมไว้แล้วที่คุณที่คุณจรบอกใช่ไหมมันมีรูเตรียมไว้ให้ใส่ rack ก็ได้ใส่พนักพิงหลังก็ได้
อ๋อ โอเค แต่ อ่า ใช่ใช่ แสดงว่ามีของแต่งเอาว่าอย่างนั้นดีกว่าแถมไม่ให้
มีของแต่งให้เลยแถมให้เลย
แต่จะใส่หรือไม่ใส่ก็เรื่องของคุณ
แล้วแต่คุณ
รถมีหรือยัง
รถมีแล้ว
มีแล้ว
ส่งมอบอาทิตย์หน้า
ส่งมอบที่หน้าเลย
ผมมอบที่หน้าเลย
ในราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ห้าพันร้อย
แล้วก็มีโปร
อ๋อ ครับซื้อวันนี้แล้วรถที่หน้าเลย
อ่า โอเค
พร้อม
ซึ่งในขณะนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามี สอง สีก็คือสีขาวมุกกับสีเทาดำนะครับ
สีขาว ผมตั้งชื่อเลยถอดหล่อๆผมตั้งชื่อหล่อๆให้มัน
ว่า
White Paladin
White Aladdin
ไพพาลาดิน
Off White Paladin
White White Paladin
White Paladin
อ่า White Paladin
อ่าโอเค
แล้วก็นั่น Black Knight
Black Knight
อ่าเหมือนแบทแมนอ่ะ
โอ้โห
Black Knight อ่ะ
โอเค ชื่อนี้แบบว่าคนนวนิยาย
<laughs>
<laughs> แต่ไม่เป็นไร ผมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสนใจหนึ่งคือในเรื่องของ
ครับ
performance ที่มันขี่แล้วมันดีจริงๆ
ครับ
สอง คือในเรื่องของราคาที่ไม่ได้หนีในเรื่องของรถน้ำมันแต่ว่าให้ในความประหยัดมากกว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม สามก็คือโปรของ Expo เนี่ยก็มีส่วน deduct ราคาให้มันดูแล้วน่ารักมากขึ้นในการผ่อน
ใช่
แต่ถ้าเกิดซื้อสดก็ลดไปเลย
ลดไปเลย
อ่ะตามนั้นนะครับ ฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของบูธ อี เอ็ม ที่พี่ซันบอกแล้วว่า คุณต้องมาคุณจะได้พาเพื่อนๆมาดูกันว่ารถ อี เอ็ม รถของไทยเนี่ยมันดีอย่างไรในสายของรถไฟฟ้า
อืม อืม ครับ ใช่ครับ
ฝากถึงเพื่อนๆเลยครับ สุดท้ายละ
ก็ฝากนะครับว่าสำหรับคนไทยด้วยกันนะครับก็อยากให้สนับสนุนแบรนด์คนไทยนะครับ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อี เอ็ม ครับอยากให้ช่วยสนับสนุนด้วยครับครับแล้วก็ถ้ามาเนี่ยเรามีบัตรฟรีนะครับติดต่อเซลล์ได้เลยติดต่อเรามี
อืม
คิว อาร์ Code อยู่แล้วคุณเข้าไปดูใน Facebook เราได้เลย
ครับ
เราให้บัตรฟรีนะครับคุณติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
บัตรฟรีในที่นี้คือบัตรฟรีเข้างาน
เออบัตรฟรีเข้างาน
<laughs> นึกนึกว่าบัตรฟรีแบบจ่ายฟรีฟรีไม่ใช่บัตรฟรีเข้างาน
บัตรฟรีเข้างาน
เพราะจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีบัตรฟรี คุณจะต้องเสียค่า Motor Expo เข้ามาอีก หนึ่งร้อย บาท
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้คือ อี เอ็ม จัดให้ฉะนั้นก็คุยกับทางเซลล์คุยกับทางแอดมินก็ไปที่เพจของทาง
จัดให้เลย
อี เอ็ม Thailand ได้เลย
ใช่ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่สันมาก ๆ ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขายดิบขายดีครับพี่เฮงๆรวยๆ
อ๋อขอบคุณขอบคุณ
ครับเซ็งรี่ฮอโอเคครับเพื่อนๆครับ นี่คือสดๆเลยนะครับ ผมหมดเวลาแล้ว เพราะเนื่องจากว่านี่ก็เป็นบูธสุดท้ายของผมที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูในงาน Motor Expo อย่าลืมนะครับ งานนี้มีตั้งแต่วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม
ครับ
ชอบบูธไหนที่ผมพาเดิน หรือว่าจะมาปิดที่บูธ อี เอ็ม ก็เชิญนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ก็ได้นะครับ วันนี้ผมกับพี่ซันลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ